สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนมีใครได้ยินเสียงผมไหมอ่ะ ได้ยินไหมอ่ะ <laughs> แป๊บนึงนะ ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่รอผมแป๊บนึงนะแบบว่า ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะ <laughs> ผมขอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะค่อยๆโผล่มานะครับ แต่ว่าอยากเจอหน้าทุกคนเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะ งั้นก็ ตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วผมจะเข้าเฟรมแล้วนะครับ อันนะ เห็นไหมอ่ะ มายัง มาแล้ว เอ๊ะ โอ๊ย หน้าหลุด <laughs> แย่แล้วเอ๊ะ โอเค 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 เราเข้าเลยดีกว่านะครับ เอาไว้สักประมาณตรงนี้เนาะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 ตื่นเต้นไปด้วยเลย <laughs> ขอบคุณมากครับ โอ้ย หน้าหลุด แป๊บนึงนะ โอเค เราประมาณนี้แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีนะแบบคุณไม่นานนะครับคุณคาริสเตอร์ครับ คุณ ม็อบม็อบแมปใช่ไหม ใช่ไหมครับ น่าจะใช่ สวัสดีครับ แล้วก็ พี่จูบิลี่ สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนด้วยนะ เออ <laughs> เดี๋ยวนะทำไมอีโมจิมันเป็นอย่างนั้นล่ะ <laughs> โอเค อ่ะ ไม่เป็นไร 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 น่าจะ เดี๋ยวค่อยไปแก้แล้วกันเนาะ อันนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าเป็นอีโมจิมือสีชมพูแล้วกันเนาะครับ น่ารัก สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอเค หลังจากที่ว่าแบบว่า ซุ่มหายไปนาน ทำแต่คลิป โอ้ย หน้าหลุดอีกแล้ว <laughs> แบบว่าทำแต่คลิป แล้วก็ช็อตก็ไม่ได้ลงไลฟ์ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ ตอนนี้ก็ Celino กลับมาแล้วนะ โอเค สำหรับใครที่แบบว่ายังไม่รู้จัก Celino เนี่ย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยแล้วกันนะครับ โอ้ย แย่ละ แป๊บนึงนะผมขอแบบทุกคนหลับตาทุกคนหลับตาแป๊บนึง <laughs> อย่าเพิ่งดูนะหนึ่งสองสามปั๊บ ผม <laughs> ลืมปิดไว้ <laughs> เออนะ แบบว่าตอนเทแล้วก็ลืมปิดไว้ แง่ สวัสดีคุณเดทีมด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะผมก้มมากไม่ได้น่าจะหลุดเอาเอิ่ม <laughs> ไปย้อมผมมาใช่แล้วสีสวยมาก <laughs> สีเหมือนต้นคริสต์มาสเลยครับสีเขียวแดงแต่ว่า ไม่คริสต์มาสขนาดนั้นนะ มั้ง <laughs> โอเค มาเราเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวว่าช่วงนี้ผมจะแบบไปแบบเร็วๆเลยนะแล้วก็อาจจะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับแบบว่าช่วงนี้มันจะเหนื่อยๆนิดนึงไม่อยากให้แบบว่านั่งฟังยาวๆแล้วเดี๋ยวจะหลับกันนะครับ มา3 2 1เริ่มเลยนะครับก็ชื่อ Celino นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะก็จะเรียกเซหรือเรียกโน่ก็ได้นะครับส่วนชื่อเต็มๆเนี่ยก็จะเป็น Celinoflorentyn ครับผมแต่ก็ไม่ค่อยมีใครอ่านนามสกุลผมเท่าไหร่ <laughs> ไม่เป็นไรครับเรียกตามที่สะดวกได้เลยนะส่วนอายุเท่ากับ20ครับ20วันเกิดนะครับก็จะเป็นวันที่9เดือน3ครับผม ก็เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานนี้เองเนาะประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ส่วนสูง172เซนติเมตรแล้วก็น้ำหนัก60กิโลกรัมครับผมภาษาที่ใช้หลักๆก็จะเป็นภาษาไทยนะอาจจะมีแบบอังกฤษแซมๆมาบ้างแต่ว่าก็ ไม่ได้ใช้เป็นภาษาหลักที่แบบว่าเอามาพูดโต้ตอบกันเป็นประจำนะครับ ไปฮะไปต่อเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องที่ชอบกับเรื่องที่ไม่ชอบนะฮะแต่ จริงๆเขียนมาขนาดนี้แต่ว่ามันก็ยังมีอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวค่อยเอามา ฉากกันทีหลังแล้วกันว่าแบบว่า จริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ เรื่องที่ผมแบบชอบทำรวมถึงแบบพวกงานอดิเรกอะไรพวกนี้ด้วยเนาะก็จะมีแบบพวกเล่นเกมฟังเพลงอ่านมังงะนะครับก็จะมีแบบเต้นบ้างนิดหน่อยครับผมทำขนมแต่ว่าอันนี้จะทำแค่แบบ เวลาที่แบบอยากทำจริงๆนะถ้าแบบอารมณ์ไม่อยากทำก็ไม่ทำเลย <laughs> ครับผมแล้วก็วาดรูปนะแล้วก็ฟังเรื่องสยองขวัญครับอันเนี้ย แค่ฟังนะแต่ไม่ดูครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกเกมผีหนังผีหรือแบบว่า เรื่องเล่าสยองขวัญ creepypasta อะไรพวกเนี้ย ผมก็ชอบนะแบบว่าเปิดไว้เฉยๆแต่ว่าเลือกที่จะปิดจอลงไปครับไม่ดูไม่ฟัง sound effect อะไรทั้งนั้น <laughs> เป็นไปได้บางทีผมก็อ่านเป็นหนังสือนะแบบซื้อเป็นหนังสือเป็นเล่มๆมาอ่านนะครับ แล้วก็แบบว่าพวกผลไม้พวกเราก็ชอบกินขนมไข่มุกกับ เด็ก <laughs> ขอโทษครับเอาใหม่ ก็ชอบผลไม้กับพวกชานมไข่มุกมากๆเลยนะจริงๆจำพวกชาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาแหวะ <laughs> จะเป็นชาไทยหรือชาจีนหรือแบบชานมชาไต้หวันพวกนี้ผมชอบหมดเลยนะ แล้วก็ชอบวันที่ฝนตกครับแต่ว่าต้องวงเล็บไว้นิดนึงว่า วันที่ผมอยู่ในบ้านนะไม่ใช่แบบว่าผมอยู่ข้างนอกแล้วฝนตกอะไรเงี้ยคือแบบไม่ชอบเลยแบบไม่ชอบมากๆนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องแบบรถติดด้วยอะแล้วเรื่องแบบ สัญจรลำบากอะไรเงี้ยนะผมก็ไม่ค่อยชอบตรงนั้นเท่าไหร่ครับ ต่อไปเป็นเรื่องที่ ไม่ชอบกันดีกว่านะฮะก็ถ้าไปแบบเร็วๆเหมือนกันนะก็แบบชอบอากาศร้อนอากาศแบบประเทศไทยเลยครับที่แบบว่าไม่ชอบแบบสุดๆไปเลย <laughs> เป็นร้อนแบบร้อนชื้นแล้วเหงื่อออกอ่ะแล้วมือเหนียวตัวไปหมดเลยครับแบบบางวันผมต้องอาบน้ำ3 รอบแบบว่าไม่ชอบแบบสุดๆไปเลย แล้วก็คนที่แบบว่าไม่ให้เกียรติคนอื่นนะก็จริงๆอันนี้ก็ความหมายค่อนข้างกว้างนะแต่ว่าผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจความหมายของผมนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เรื่องที่แบบว่าอันนี้คือแบบสุดๆแบบสุดๆสุดใจแจ้แล้วสุดที่แบบว่า เกิดขึ้นครั้งเดียวก็ทำโมโหได้ก็คือแบบว่าโดนเปลี่ยนแผนกระทันหันครับแบบอยู่ๆแบบ อย่างวางแผนจะไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยสมมติว่าจะไปเที่ยวกันเสร็จแล้วอยู่ๆก็ปรากฏว่าเอ้ยไปไม่ได้แล้วนะคือถ้าแบบว่ามี เหตุจำเป็นแบบว่า ไม่สบายป่วยหรือแบบว่าอะไรที่มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยผมก็ไม่อะไรก็เข้าใจกันได้เนาะแต่ถ้าแบบอยู่ๆเปลี่ยนเพราะแบบว่าเอ้ยขี้เกียจแล้วอะ อันเนี้ยเคือง <laughs> แล้วก็อาหารรสเผ็ดมากๆครับแบบเผ็ดนิดหน่อยพอไหวนะแต่ถ้าแบบเผ็ดมากๆแบบมากๆเลยอะไรเงี้ยแบบพริก 3-4 เม็ดอะไรเงี้ยก็คือไม่ไหวแล้ว ประมาณนั้นก็คือแบบ ถ้าเป็นส้มตำอ่ะก็จะแบบไม่2 เม็ดอย่างเงี้ยพอไหวอยู่นะแต่แบบเกินกว่านั้นก็คือแบบไม่เอาไม่กิน <laughs> โอเคไปกันต่อ ต่อไปจะเป็นที่แฮชแท็กนะครับก็แฮชแท็กนี้ก็จะใช้ทั้ง3เขาเรียกว่าอะไร3แพลตฟอร์มเลยเนาะก็จะมีทั้งแบบ YouTube X แล้วก็ ตัว Twitch เลยนะครับก็จะมีแท็กไลฟ์นะครับเวลาแบบผมจะไลฟ์หรือแบบว่ามีแจ้งเตือนไลฟ์อะไรเงี้ยผมจะติดแท็กเป็น Celive ไว้นะครับผมส่วนแท็ก fan art เนี่ยก็สามารถใช้เป็น CFA ได้เลยนะครับก็ย่อมาจาก fan art ได้แหละณตรงเนี้ยถ้าเป็นแนวแบบเรา save อะไรเงี้ยแบบว่าแบบ จุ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 นิดนึง <laughs> ว่าได้ไม่ได้ห้ามแต่ว่าจุจุนะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าจะมีบางคนเขาแบบtrigger ตรงนี้หรือเปล่านะก็เลยแบบว่า ถ้าจะวาดอะไรเงี้ยก็แบบ อาจจะตั้งแท็กใหม่กันเองเลยก็ได้แต่ว่ากระซิบบอกผมนิดนึงนะผมก็อยากรู้ <laughs> fan name อันเนี้ยจริงๆผมยัง ไม่ได้ตั้งแบบเป็นทางการนะคือแบบก็มีอยู่แหละก็มีในใจอยู่แต่ก็แบบว่าเผื่อแบบอยากให้แชทช่วยกันคิดด้วยว่าแบบว่าอยากได้เป็นอะไรหรือเปล่าอยากได้เป็นอะไรเป็นพิเศษเงี้ยเพราะแบบว่าจริงๆผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องการตั้งชื่อเท่าไหร่ ใช่ใช่ ก็ประมาณนั้นไม่ได้ขี้เกียจจริงๆผมคิดมาแล้วจริงๆนะ <laughs> ส่วนโอชิมานะครับก็จะเป็นกระจกกับหัวใจสีดำนะเอาจริงๆก็ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นหัวใจสีดำหรอกแต่ว่า มันไม่มีสีเขียวแบบหัวผมอะ <laughs> ก็เลยแบบเอาเป็นสีดำแล้วกันเพราะแบบว่าหลายๆคนก็จะแบบว่าเห็นหัวผมเป็นสีดำเนาะ ก็มันเป็นสีเขียวแบบเข้มแบบเข้มมากๆเลยมันจะเห็นเป็นสีดำก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ ไปกันต่อฮะโอ้ยลืมหายใจไม่ค่อยทัน <laughs> ต่อไปคอนเทนต์ประจำช่องนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล่นเกมครับแบบ 80% เลยครับเล่นเกมครับผม <laughs> ก็แบบว่าเป็นเด็กติดเกมคนหนึ่งอะเนาะก็จะเป็นเกมแบบว่าไม่ใช่เกมที่แบบเล่นจบภายในไลฟ์2ไลฟ์อะไรประมาณนั้นจะเป็นแบบ ประมาณว่าเล่นไปเรื่อยๆครับแบบว่าทำเป็นซีรีส์อะไรประมาณนี้เนาะอย่างแบบ ถ้าจะเล่นจบจริงๆก็อาจจะเป็นแบบพวก League of Legends หรือแบบดีโปหรือแบบอะไรก็ที่มันจบในแมตช์ได้ที่แบบว่าไม่ต้องเล่นยาวต่อเนื่องอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่เกมที่แบบเล่นยาวต่อเนื่องหรือแบบเกมเนื้อเรื่องก็มีนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำบ่อยครับผมประมาณนั้น ต่อไป free talk นะอันเนี้ยด้วยความที่ว่าผมก็คุยไม่ค่อยเก่งแล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องเล่าอะไรเท่าไหร่อาจจะแบบน้อยนิดนึงอาจจะแบบเป็นความลำดับความสำคัญรองลงมานิดนึงนะครับ ก็จะ พยายามมี free talk บ้างเพราะว่าแบบเวลาผมเล่นเกมหรือผมวาดรูปอะไรเงี้ยก็จะแบบ อาจจะไม่ค่อยได้คุยหรือแบบว่ากว่าจะอ่านแชทอย่างเงี้ยก็แบบ ผ่านไปแล้ว10นาที <laughs> บางทีก็ไม่รู้ตัวเลย สวัสดีคุณคิระด้วยนะครับอุ้ยหน้าหลุด <laughs> ยินดีต้อนรับนะครับคุณคิระ แล้วก็สวัสดีพี่ จิบิลี่ด้วยฮะแล้วก็คุณไมนัทขอบคุณมากครับโมสวยมากเลยขอบคุณมากครับ นี่รอคุณไมนัทอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นคอนเทนต์วาดรูปครับ ก็จริงๆก็อาจจะเยอะกว่า free talk ด้วยซ้ำนะครับ <laughs> เอาจริงๆอ่ะก็อยากมีคอนเทนต์มากกว่านี้นะครับแต่ว่าขอ run แค่ประมาณ3อันนี้ก่อนเนาะแล้วก็3อันนี้แบบนิ่งๆเหนื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยอาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆเข้ามาแทรกนะครับ ต่อไปเป้าหมายของช่องนะเอาจริงๆเป้าหมายของผมแบบไม่ได้มีความยิ่งใหญ่อะไรเหมือนแบบวีคนอื่นเขาเลย <laughs> นะครับก็จริงๆเป้าหมายของผมเนี่ยก็คือแบบว่าอยากให้แบบเป็น safe zone ประมาณว่าแบบถ้าไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะฟังอะไรหรือแบบว่าวันไหนเหนื่อยๆแบบว่าไม่ค่อยมีแรงแล้วก็แบบอยากให้แบบนึกถึงช่องของ Celino ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบว่ามาเปิดนั่งฟังไปเรื่อยๆหรือแบบว่าเวลาทำงานเวลาแบบ ต้องแบบทำการบ้านอะไรเงี้ยก็แบบ อยากให้นึกถึง Celino ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ข้อที่2ก็แบบว่าได้รู้จักนะครับได้รู้จักแบบทั้ง เพื่อนเพื่อน VTuber นะครับหรือแบบเพื่อนสตรีมเมอร์ก็ได้นะแล้วก็แบบว่าผู้ติดตามทุกคนเลยนะครับก็แบบว่า จริงๆผมเป็นคนที่แบบว่าขี้เหงาเอามากๆเลยครับ <laughs> แบบอยากรู้จักนะแล้วก็แบบอยากได้เข้าใจความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความรู้สึกของแต่ละคนด้วยเนาะว่าแบบแต่ละคนมีมุมมองอะไรยังไงเอามาแชร์กันได้นะครับ คาดว่าจะมีไลฟ์ประมาณนี้อยู่มั้งนะแล้วก็อยากเห็นพัฒนาการของตัวเองครับว่าตั้งแต่วันแรกจนถึง ในอนาคตเนี่ยตัวผมเปลี่ยนไปมากแค่ไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เหมือนกับเป็นไดอารี่ของตัวเองด้วยประมาณนึงอะเนาะ ประมาณนั้นนะครับ หมดแล้วนะสิไปต่อนะฮะครับจะหมดแล้วทุกคนนิดเดียวอีกนิดเดียวครับ ก็ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นหน้าของเครดิตนะครับผมก็จะเป็นคุณ creator นะครับก็คือคุณอาเฟเลนอัลฟนะครับผม ก็จะเป็นคนที่สรรสร้างทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็ต่อกระดูกให้ผมแบบว่าขยับซ้ายขยับขวาสะบัดหน้าสะบัดหลังแบบนี้ได้นะครับก็ต้องขอบคุณมากเลยจริงๆนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นคุณจูบิลี่นะครับหรือก็อาแจของเราได้เองแล้วตอนนี้นะครับผม <laughs> ก็เป็น Overlay Design นะครับผมในช่องแบบว่าช่อง Free Talk หรือแบบว่าช่วง loading อะไรแบบนี้นะครับแบะลิ้น <laughs> แย่ลิ้นพันกันบ่อยมากเลยไม่ได้คุยกับผู้คนนานมากเลยครับ โอเคตอนนี้ก็หมดละส่วน เครดิตของ เขาเรียกอะไร background music นะครับก็ผมใส่ไว้ใน description แล้วนะใครที่แบบอยากไปติดตามผลงานก็สามารถไปติดตามได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาโชว์โมเดลกันดีกว่าแบบว่า ค่อนข้างจะภูมิใจในตัวเองเอามากๆเลย ขอแป๊บนึงนะขออนุญาตนิดนึงนะครับ เต็มประมาณนี้ได้ไหมครับ ได้แหละคิดว่า ตาผมล็อกแรกนิดนึง <laughs> ผม อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้เห็น cursor เมาส์ด้วยเขินจังเลย <laughs> โอเคเรามาดูแบบเต็มตัวกันก่อนนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นโมเดลแบบ เต็มตัวแบบว่าเห็นแบบ ทุกอย่างที่ผมทำได้เลยนะครับก็ใส่หน้าอันนี้ก็ปกติเนาะแบบหันซ้ายหันขวาแต่แบบผมชอบขามากเลยแบบขาผมพลิกได้เยอะมากโอ้โอ้หน้าหลุด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็โอ๊ยหลุดอีกแล้ว กล้องผมแบบได้แค่นี้จริงๆเหรอจริงๆก็แบบพลิกขาได้มากกว่านี้เยอะมากเลยแต่ก็แบบ ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้นะฮะแล้วก็แบบฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นิดนึง นิดนึงนะฮะ <laughs> โอเคเรามาเจาะรายละเอียดกันดีกว่าเนาะ เอ้ยเดี๋ยวสิก่อนเจาะรายละเอียดเรามาเล่นไอ้นี่กันดีกว่าเรามาเล่น emote กันดีกว่านะครับก็ บาง emote ผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะแบบว่าแบบ ผมกลัวโดน YouTube สับหัวเอานะครับอ่ะ ค่อยๆไปนะค่อยๆไป อึ๊บอันนี้นะฮะก็จะเป็นชุดด้านในของผมนะก็จะแบบเป็นแบบชุดรัดรูปนะครับก็จะมีแบบพวก arm sleeve อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ ต่อไปนะฮะก็ นะฮะมันก็ถอดได้อีกชั้นหนึ่งเนาะนิดนึงนะครับ เอาล่ะต่อไปผมจะแบบสปอนกล้องใหม่ต้องเข้านั่นสิครับ <laughs> นี่ขนาดกล้อง iPhone แล้วนะมันแบบ ยังไม่ได้เลยหรือมันเป็นความผิดที่ผมเองนะ <laughs> โอเคไปต่อครับ อ่ะอันนี้ให้ดูแค่นี้พออันตรายกลัวช่องบินครับ <laughs> แล้วก็รองเท้าก็ถอดได้นะ ซูมได้ไหมครับโมเดลสวยมากอยากเห็นแบบใกล้ๆได้เลยครับเดี๋ยวผมซูมให้นะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ปิดตรงนี้ไปก่อน โอ้ยรองเท้าเปิดแล้วโอเคส่วนที่เหลือก็น่าจะต้องซูมแล้วล่ะพวกชุดมีแค่นี้นะครับเอาเริ่มจากรองเท้าก่อนเลยแล้วกันเนาะแบบว่าแต่อาจจะซูมได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้มันกลางจอหรือยังอะกลางแล้วโอเคประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ได้ประมาณนี้แล้วกันหัวจะได้ไม่หลุดนะครับจะได้ไม่แบบ เขาเรียกอะไรไม่ชักกระตุกนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับประมาณก็จะเป็นรองเท้าบูทสูงเนาะ นะฮะ ซ้ายนิดนึง เอียงซ้ายเอียงขวา นะครับ แลกขึ้นมาแลกขึ้นมา แล้วมาจริงๆตรงนี้แบบอยากจะโชว์ตรงนี้มากเลยว่าแบบ มันสะบัดได้พริ้วมากๆเลยอะคือแบบผมชอบมากมันแบบดึงๆมีความแบบพุดดิ้งอยู่หน่อยๆด้วยครับ <laughs> เวลตรงนี้คือแบบว่า ถูกใจผมมากเลยอะ <laughs> แบบพวกตุ้งติ้งอะไรพวกนี้มันก็แบบใส่ได้น่ารักมากเลยโอ๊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 ยบักบักบัก <laughs> เขิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปกันต่อฮะ ไม่เป็นไรคุณท่าน creator ยังไม่เห็นนะ <laughs> ไปดูท่าน creator อยู่ไหมนะแต่ไม่น่าจะอยู่หรือเปล่าครับ ไปดูต่อไปต่อไปต่อไปต่ออันนี้ซูมอีกหน่อยซูมอีกหน่อยอันนี้ก็จะแบบช่วงตัวนะครับก็ นี่นะฮะผ้าด้านหลังก็แบบจริงๆมันเป็นผ้าชีฟองที่แบบมันซ้อนกัน3 layer เนาะแต่พอเอามาอยู่รวมด้วยกันแบบนี้มันก็แบบเหมือนจะเป็นแค่ layer เดียวเนาะแต่ว่าแบบ มีความแวบอะ <laughs> มีความแวบมีความ glitter อะไรพวกนี้คือแบบ ตอนแรกอะผมไม่ได้แบบ request ว่าแบบอยากได้ glitter นะแต่แบบเขาแบบลองใส่เป็น glitter ไหมจะได้ดูแบบแวบแวบบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยใส่มาให้ผมก็แบบเอ้ยมันก็โอเคนะมันก็สวยดี ต่อไปก็แบบว่าต่อไปเข้าหน้าละเข้าหน้าละเดี๋ยวซูมหน้าชัดๆเลยดีกว่า โอ้ยทำไมไปซูมตรงนั้นล่ะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้หน้ามันไม่กลางจอเท่าไหร่ <laughs> ก็ เมื่อกี้ก็โชว์ชุดไปแล้วต่อไปเราไปโชว์ emotion กันบ้างนะครับ แต่ว่าก็ทำมา 2-3 อันเหมือนกันเดี๋ยวซูมอีกหน่อยดีกว่า <coughs> ก็อันไหนนะแป๊บนึงนะ ไม่น่าใช่ เอาใหม่ ไม่ใช่ <laughs> อยู่ไหน <laughs> นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วใส่แว่นครับใส่แว่นก็อันนี้ก็แบบว่าเป็นแว่นที่แบบว่า มีขาหันซ้ายหันขวาได้ นะครับไม่หลุด <laughs> ต่อไปนะฮะมันอะไรต่อนะผมจำที่เซตไว้ไม่ได้ด้วยสิ อันนี้อะไรอะ อะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> ผมเซตอะไรลงไปอะ โอ๊ยเกิดไปกันต่อดีกว่าอันนี้แบบร้องไห้ร้องไห้ได้แบบว่าเผื่อแบบ ร้องไห้น้ำตาไหลนะฮะหรือแบบบางทีก็ขำน้ำตาเล็ดได้เหมือนกัน <laughs> ไปกันต่อไปกันต่อโอ๊ยทำไมกดปุ่ม track แต่กดปุ่มแต่ละทีแล้วแบบมันแหลก อันนี้เนี่ยแบบหน้าแดงหน้าแดงเขินเขินนิดนึงแต่แบบว่าเขินไฟไหม้มากเลยครับเนี่ยแบบว่าแบบ โอ้โหเขินแบบไม่ไหวแล้ว <laughs> แดงทั้งหน้าเลยครับวันนี้ โอเคโอเคไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้แบบก็แบบว่าหน้ามืดนิดนึงแบบว่า แบบแอบแบดนะอะไรประมาณนั้นแบบโมโหแล้วนะแบบ แบบว่ามันเปะปากยังไงนะ เบะปากยากมากเลยอ่ะแบบว่าผม คว่ำมากจริงๆนะปากตรงนั้นอ่ะ อันมีอะไรต่อไหมโอ้อันนี้เอาไว้มีม อันนี้ไว้มีมครับไม่มีอะไร โอเคเอ๊ะเดี๋ยวนะรู้สึกว่าแป๊บนึงนะไม่ใช่ อันไหน ผมมั่วหมดละ ผมรู้แล้วว่าอันแรกที่ผมหาไม่เจอมันคืออะไรมันคือต่างหูนี่ไงนี่ไงผมถอดต่างหูได้ซึ่งไม่รู้ว่าถอดไปทำไมแต่ก็มันถอดได้นะครับ อากาศมันร้อนอะเนอะใช่แต่เมืองไทยร้อนมากเลยครับแบบว่าถ้าไม่เปิดแอร์นี่ก็โอ้โหเหนื่อยแบบว่า ประหนึ่งว่าไปฟิตเนส นะครับ แล้วก็นอกจาก พวก emotion หน้าแล้วก็ยังมีแบบ ไปจ้างทำเพิ่มมาแบบว่าเห็นมีหลายคนทำได้แล้วก็อยากทำได้บ้างแต่ว่า <laughs> เหมือนนะ ท่าน creator จะแอบกรีดร้องอยู่ติดๆนะครับแบบ ว่าอมลมได้นะครับแล้วก็แต่ แลบลิ้นนะครับผมก็ส่วนใหญ่แอนิเมชันหน้าของผมก็จะประมาณนี้นะก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าผมก็เชื่อว่า เวลาผมใช้จริงผมไม่ค่อยได้กด พวกปุ่มพวกนี้เท่าไหร่ครับ <laughs> อาจจะใช้แบบปุ่มร้องไห้กับปุ่มหน้าแดงค่อนข้างเยอะนะเท่าที่ผมคิดนะครับ โอเคมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกหรือเปล่าเหมือนจะไม่มี เหมือนจะหมดแล้ว ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า น่าจะหมดแล้วแหละโอเคเรากลับไปหน้าพีท ผมลืมวันนี้ไปได้ยังไงกันนะ โอ้ย รวยหมดแล้วครับ ผมก็ถือแก้วชาได้ก็มีแก้วชาอยู่นี่แบบ มีความแบบแก้วเซรามิกมีความวิบวับวิบวับด้วยนะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับโมเดลของผมนะครับ ส่วนเรื่องโชว์ ด้านในเนี่ยเอาไว้ไปดูในไลฟ์กันดีกว่านะครับมาโชว์กันโจ่งแจ้งแบบนี้กลัวโดนจริงๆเลยครับเนี่ยกลัวไลฟ์ติดเหลืองติดแดงมากเลยเอ้ยแล้วแบบมันเก็บแก้วชาไงนะอ๋อ โอ๊ย นี่ขนาดมานั่งจำแล้วนะว่าแบบปุ่มอะไรอยู่ตรงไหนผมยังจำไม่ได้เลยว่ามีอะไรบ้าง โอเคโอเคเรากลับไปหน้า free talk กันดีกว่านะครับ จะได้เห็นแชทกันด้วยเนาะ อันนี้ผมขอปรับการนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ จะว่าไปนะห้องเนี้ยนะตรงเนี้ยครับคือแบบเสียงเพลงดังไปไม่เอ่ยหรือเบาไปไหมครับ ตอนแรกก็ลืมถามแบบว่า มัวแต่ลนๆลกๆอยู่ <laughs> นะครับ แต่ว่าครั้งแรกเลย ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านแชทใครบ้างนะแป๊บหนึ่งนะครับ เธอทำได้ขอบคุณครับคุณไมนาทอลังมากขอบคุณครับขอบคุณมากครับ คุณของคุณพิลาซูมโมเดลได้ไหมซูมไปแล้วนะครับ คานิสเตอร์อากาศมันร้อนใช่ใช่อากาศมันร้อนมากครับ <laughs> บางทีก็แบบว่าก็อยากจะแบบถอดเสื้อนอกออกแต่ว่าเอาจริงนะ ไอเสื้อรัดรูปด้านในเนี่ยมันตัวทำร้อนยิ่งกว่าเสื้อนอกครับแต่แบบ ไอ้ครั้นเราจะถอดแบบนี้มันก็แบบ เขินๆ <laughs> แต่ให้ถอดหมดเลยอันนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยครับ โอเคไลฟ์วันแรกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การแนะนำตัวของ Celino นะครับ ยังไงก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับเมื่อกี้ก็มองแชท ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดติดตามสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับส่วนใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็เราจะได้เจอกันบ่อยๆเลยนะครับ โอเค อ๋อใช่แล้วก็ผมมีช่องทางการติดตามอื่นๆด้วยแบบว่าในTwitch นะครับก็ถึงตอนนี้ผมจะไลฟ์แค่ช่องทางเดียวว่าเป็น YouTube นะแต่ว่าในอนาคตก็ <laughs> ลิ้นแหละ ในอนาคตเนี่ยผมว่าจะไลฟ์2ช่องทางนะทั้งแบบYouTube ทั้ง Twitch พร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มั่นใจเกี่ยวกับการ test ระบบเท่าไหร่เลยขออยู่แค่ใน YouTube อย่างเดียวก่อนนะ ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะเก็บไว้ ใช่ไหม ผมตั้งค่าน่าจะตั้งค่าให้เก็บไว้ผมลืมกดอัดไว้ด้วยทุกคนแย่ละ <laughs> แย่แล้วทุกคนทำไงดี ไม่เป็นไรหรอกมั้งผมว่าผมเก็บไว้แหละ นั่นแหละ ก็ อุ้ยคนดู9คน เพิ่งเห็นจำนวนคนดูสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับน่าจะสักครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งเนาะ ใช่ไหมอ่ะถึงน่าจะถึงอยู่แหละรวมกับเวลาผมแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบคือตอนแรกอ่ะผมอยากจะมาแบบก่อน 2 ทุ่มนิดๆด้วยทุกคนอันนี้แอบเมา อ่ะ5 วิสุดท้าย อัดแบบว่าทุกคนบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับอะไรอย่างงี้เหรอ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรนะอ๋อใช่คือตอนแรกอ่ะผมว่าจะ มาก่อนเวลาแบบว่ามาแบบเปิด loading ก่อนเวลาสักแบบ5นาทีอะไรเงี้ยแต่แบบว่า ผมไปทะเลาะกับ YouTube อะทุกคนแบบ คือผมด้วยความที่ว่าผมไม่เคยไลฟ์ใน YouTube อะผมก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบว่าผมตั้ง premiere ไม่เป็น ตั้งแบบล่วงหน้าไม่เป็นแล้วผมไม่รู้ว่าต้องกดไลค์ตรงไหนอ่ะคือผมกดไลค์ใน OBS ไปแล้วนะแต่ว่าผมลืมกดไลค์ในหน้า YouTube ไปทุกคนผมก็แบบเฮ้ยทำไมแบบว่ามันแจ้งว่าผมไลค์ไปแล้วแต่ว่าทำไมผมดูในมือถือที่แบบใช้อีกแอคหนึ่งดูอะไรเงี้ย ทำไมมันไม่ไลฟ์อ่ะผมแบบผมโลภมากเลยอ่ะจนแบบอ๋อมันมีปุ่มไลค์ตรงนี้นี่หว่ายังเรายังไม่ได้กดไลค์ แบบเขินตัวเองมากแบบว่าโอ้โหให้คนรอแบบประมาณ3นาทีอะไรอย่างเงี้ยแบบผมมา late ประมาณ3นาทีได้ไม่รวม loading นะครับ ผมก็แบบขอโทษทุกคนที่มารอกันตั้งแต่แรกๆตั้งแต่แบบผมยังไม่เปิดแบบว่าอะไรตั้งแต่ผมยังไม่ได้เปิด loading ด้วยอ่ะยังไงขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์รอนะครับ เก่งมากคุณเซขอบคุณมากครับ เก่งๆครับเก่งๆเพชรๆนะครับเพชรๆผมแม่ เป็นได้นะแบบว่าส่วนสูงผมไม่สูงสักเท่าไหร่ครับ โอเควันนี้ก็เอาไว้แค่นี้จริงๆแล้วนะครับส่วน พรุ่งนี้เนี่ย ไม่สิต้องบอกว่าอาทิตย์นี้ผมยังไม่มีschedule นะยังไม่มีแบบตารางไลฟ์ของอาทิตย์นี้นะครับแต่ว่าจะพูดไปคร่าวๆแล้วกันว่าพรุ่งนี้ว่าผมดองทั้งแบบอีเวนต์ดอง quest รายสัปดาห์ของหลายๆเกมไว้ พรุ่งนี้ก็จะมาขึ้นไลฟ์นั่งเคลียร์คอนเทนต์กันนะครับใครที่แบบว่างๆไม่รู้จะฟังอะไรไม่รู้จะดูอะไรก็ มานั่งฟังผมบ่นก็ได้นะครับเพราะว่าแบบว่าผมก็ค่อนข้างจะคุยกับตัวเองเก่งอยู่ในระดับหนึ่งเลย <laughs> บางทีเล่นคนเดียวเหมือนเล่นกับเพื่อนสักประมาณ10คนอะไรประมาณนั้น <laughs> นั่งพูดอยู่คนเดียวครับผม โอเคมีอะไรอีกไหมนะ ไม่น่ามีแล้วหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไม่น่าจะมีแล้ว ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แต่ก็ยังขอบคุณทุกคนมากนะครับกลมๆนิดนึง <laughs> กลมได้แค่นี้อ่ะอยากกลมมากกว่านี้จัง ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ได้แค่นี้ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่ว่ามาอยู่ดูไลฟ์กันนะ เมื่อกี้จะพูดอะไร <laughs> ไม่นะ สติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับ ก็ นั่นแหละฮะก็มานั่งดูไลฟ์กันได้นะก็อาทิตย์เอาเป็นว่าทั้งอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่พุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับผมมีไลฟ์ทุกวันเลยนะก็ 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังแบบว่า 2 ทุ่มว่างๆเนี่ยก็มาเจอผมได้นะผมก็จะตั้งไลฟ์ล่วงหน้าไว้ประมาณชั่วโมงนึงหรือแบบสัก2ชั่วโมงประมาณนี้นะครับก็จะกดแจ้งเตือนกันไว้ได้นะกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกดติดตามไว้ได้นะครับผมจะได้แบบมาเจอผมทุกวันเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมไปจริงๆแล้วครับก็บ๊ายบายนะครับทุกคนตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง แล้วใครที่แบบว่าจะไปนอนแล้วที่ว่าพรุ่งนี้มีทำงานหรือว่าแบบมีไปเรียนก็ นอนหลับฝันดีนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะ ส่วนแบบใครที่ปิดเทอมอยู่เนี่ยก็แบบว่าอย่านอนดึกมากนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยก็มีข่าวแผ่นดินไหวเนาะ ไม่ใช่ข่าวหรอกมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแหละ คือหลายๆคนก็ แบบว่าประสบพบเจอกันใช่ไหมยิ่งแบบคนที่อยู่คอนโดสูงๆหรือแบบทำงานตึกสูงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่า น่าจะได้รับผลกระทบกันมากพอสมควรเลย ก็ยังไงก็ เตรียมพร้อมไว้เสมอนะครับทั้งวิธีการ เขาเรียกว่าอะไรวิธีการเอาตัวรอดตอนแผ่นดินไหวหรือแม้กระทั่งแบบว่าถุงยางชีพอะไรพวกนี้แบบว่าพกติดตัวไว้ก็ได้ครับอาจจะแบบเป็นถุงเล็กๆก็ได้นะครับหรือแบบใครที่แบบว่ามีกระเป๋าหรือมีเป้อะไรใหญ่ๆก็แบบว่าอาจจะพกเผื่อไว้ก็ได้นะครับเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อเนาะ คือแบบว่า ในเมื่อมันมีครั้งแรกแล้วมันก็จะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆเนาะ ก็เลยแบบว่าอยากให้แบบทุกคนระวังตัวกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ทุกคน นะครับ อย่าคิดว่าตัวเองหน้ามืดอย่าคิดว่าตัวเองนอนไม่พอ <laughs> นะครับสงสัยว่าเป็นแผ่นดินไหวไว้ก่อนแต่ก็พยายามมีสตินะครับอย่าลกแบบผม <laughs> โอเค ผมก็สปีเหระมาเยอะแล้วแบบว่า บอกจะไปมาประมาณ3รอบแล้วเนาะยังไม่ได้ไปสักทีนะครับ <laughs> ก็ไปจริงๆแล้วไปจริงๆแล้วครับเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมาไลฟ์แบบ ยาวๆไปเลยสักแบบชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงไปเลยนะครับ วันนี้ขอไลฟ์สั้นๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฝันดีนะครับทุกคนอ่ะ หิวอยากกินหมูกระทะเอ้าบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโอ้ยหน้าหลุด <laughs> ก็ป่าใช้ที่ไรหน้าหลุดตลอดเลย <laughs> โอเคแต่หลังจากนี้ไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวผมต้องจัดโต๊ะใหม่แหละ ก็บ๊ายบายนะครับฝันดีทุกคนนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะ